สวัสดีครับ FC ทุกคน FC ที่อยู่ในเมืองไทยและอยู่เมืองนอกด้วยนะครับ ครับผมวันนี้หนุ่มโชคก็มีหวยลาวพัฒนาชุดเต็มมาฝากเนาะ ครับผมลาวพัฒนาชุดเต็มวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ วันนี้ทำมาให้ที่ 2 02 04 05 07 08 เนาะ 43 45 46 47 49 50 53 54 6 56 6 58 เนาะ 60 62 67 68 69 70 73 76 77 78 80 83 85 86 89 เนาะนี่คือชุดเต็ม ชุดเต็มของเราสูตรก็คือให้เล่นเท่ากันทุกตัวเนาะมีอยู่ 30 ตัวก็ให้เล่นเท่ากันทุกตัว ถ้าซื้อตัวละ100คูณ100ก็มันจะเป็นลงทุน 6,000 บาทเนาะกำไรก็จะได้ 4,000 บาทถ้าถูกเนาะถูกได้10,000แล้วก็หักทุนไป 6,000 แล้วก็เหลือ 4,000 นั่นแหละคือกำไรเนาะนี่คือสูตรเทคนิคของหนุ่มโชคที่หนุ่มโชคเล่นทุกวันเนาะทุกครั้งเลย เอาทุกรอบรอบละ 4,000 4,000 เนาะทุกคนเนาะไม่ต้องเอาเยอะเอาแบบพอเพียงเนาะเอาเยอะมันก็ไม่ได้ของเขาหรอกว่าเราก็ตัวเลขทำไมมันเยอะจังเลยหนุ่มโชคแม่ไม่ชอบอะไรประมาณนั้น ก็จะบอกว่ามันเป็นสูตรที่เราทำวิเคราะห์มาให้แล้ว แบบไม่ต้องกลับเลย ไม่ต้องกลับหรืออยากกลับก็ได้ ถ้าอยากกลับก็ได้มันจะเป็นสองขาเนาะมันจะเป็นบนล่าง แล้วก็กลับด้วยอย่างนี้มันจะเป็นบนล่าง ถ้ามันถูกสองขาก็ได้กำไรอีกเพิ่มหนึ่งเนาะแต่ถ้าไม่ถูกสองขาถูกขาเดียว อย่างถูกบนถูกล่างอย่างนี้ก็จะได้กำไร 4,000 เนาะอย่างหนุ่มโชคลงทุนไป 6,000 บาทแต่ละรอบเนาะหนุ่มโชคก็ได้กำไรมา 4,000 บาทเนาะเพราะว่าซื้อในแอปมันได้10,000เนาะ100 100ได้10,000บาทแล้วก็หักทุนไป 6,000 บาท แล้วก็เหลือ 4,000 ก็เป็นกำไร เราจะเล่นชุดแบบงบน้อยทุนน้อยก็ได้5คูณ5ก็ได้10คูณ10 20คูณ20 30คูณ30 50คูณ50ก็ได้ เมื่อก่อนหนุ่มโชคจะเล่น50คูณ50เนาะแต่เดี๋ยวนี้ขยับมา100คูณ100แล้วเพราะว่ามันก็เพิ่มราคาขึ้นมาอีกเนาะเราจะได้เยอะขึ้นมานิดนึงโอเคครับผมนี่คือสูตรลับเนาะสูตรลับหนุ่มโชคทำยังไงถึงจะได้เล่นแบบเดิมมันไม่ได้หรอกไปตามตัวเจาะอาจารย์นู้นอาจารย์นี้มันไม่ได้ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้บางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้า ก็ทำให้เราเสียใจด้วยเสียเวลาด้วยเสียเงินด้วย เพราะฉะนั้นหนุ่มโชคก็เลยมาทำสูตรออกมาใหม่ วิเคราะห์ออกมาใหม่ก็ทำมาใหม่แบบชุดเต็มเนาะโอเคครับผมลาวพัฒนาชุดเต็มก็มีเท่านี้นะครับใครชอบก็จัดเด้อใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านไม่ต้องดราม่าเนาะไม่ต้องดราม่าอะไรมากมายเพราะอะไรชอบก็จัดแค่นั้นเองไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองไม่ต้องด่ากลับมาเนาะไม่ต้องด่าไม่ต้องบูลลี่อะไรต่างๆนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากโดนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าทุกคนก็เอาเงินซื้อเหมือนกันเนาะไม่อยากให้เสียเงิน ไปตามตัวเจาะ3อาจารย์4อาจารย์5อาจารย์6อาจารย์อาจารย์ดังๆ6 7 8อาจารย์ตายเรียบเลย ไม่เข้าสู้ของเราไม่ได้ของเราเข้าทุกรอบทุกรอบนี่รอบที่26เนาะ25รอบแตกไปแล้วต่อเนื่องเนาะงวดที่แล้วก็เข้า02จังๆเลยงวดนี้วันจันทร์เนาะจะเข้าอะไรก็ติดตามนะครับครับผมสำหรับชุดเตรียมก็มีเท่านี้นะครับขอให้คนแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอเลยแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยเนาะในการรับชม อันนี้คือเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคำเตือน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้คนโชคดีนะครับ ขอให้คนรวยๆรวยๆรวยๆครับ